สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิ้นหมูชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะมาตำ ตำถั่วนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาว มะเขือพริก กระเทียม มะนาว ปลาร้านะคะ น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตำนะคะ ใส่เครื่องไปแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ของเราจะเป็นครกน้อยๆนะคะ ก็ใส่แบบนี้นะคะ ใส่มะนาวนะคะ อันนี้เราจะใส่เครื่องตามที่เรามีนะคะ แซ่บได้เหมือนกันค่ะ แต่ของเราไม่ชอบเผ็ดนะคะ ใส่พริกสามเม็ดพอค่ะ กลิ่นหอมมาก ใส่มะเขือนะมะเขือ มะเขือนี่เราก็ซื้อมาสิบบาทนะคะ เดี๋ยวนี้ถั่วก็ยี่สิบบาทนะคะ ถั่ว มะนาวเราใช้เป็นมะนาวนี่ มะนาวก็ถุงละสิบบาทนะคะ มะเขือถุงละสิบบาท ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บในตลาดก็ขายอยู่ประมาณ ไม่ ไม่เกินห้าสิบบาทนะคะ อันนี้พ่อบ้านเขาก็จะปรุงไปก่อนนะคะ เพราะเราของเราครกน้อยนะคะ ไม่ครกใหญ่ ใส่ผงชูรสนะคะ ตามชอบเลยปรุงไปตามที่เราชอบ น้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็ เคล้าเคล้า อย่าซีเรียสกับเครื่องปรุงนะคะ เรามีแค่ไหนเราก็ตำได้นะคะ ที่สำคัญต้องมีน้ำปลาร้า ได้กลิ่นไหมหอมหอม โอ้โห ไม่กอดเลย แล้วเราก็ใส่ถั่วนะคะ ถั่ว อันนี้เราครกน้อยนะ ต้องใส่แบบนี้ โอ้โห ตำเลยค่ะตำเลย หน่อยใส่หน่อย อื้อหือ คลุกเคล้าคลุกเคล้า เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะคะ นี้เราก็ตัดมาตอนที่ ตำ เข้าเนื้อกันแล้วนะคะเป็นรูปเป็นร่างแล้วโอ้โหกลิ่น แซ่บมากค่ะแซ่บมาก ก็ ลองไปทำรับประทานดูได้นะคะ ตามเครื่องปรุงที่เรามีนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ